คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณดูสารรูปตัวเองด้วยนะครับกระกระหนกกระจังเนี่ยเต็มตัวไปหมดเนี่ย
มาเกาหลีเลยเคป๊อป
โอ้โห ใช่ไหม ใช่ไหม
ดูสารรูป
ชัดไหม เออ
โอ้โห
มันมีผมตรงไหนวะเนี่ย อ่ะนะครับ เอาแบบเอาแบบไทยๆอ่ะเอาแบบสไตล์หนุมานอ่ะหนุมานสไตล์อ่ะได้ไหม
เอาเป็นจิตดีอ่ะจิตดีๆจิตขาวๆ
อ่าเชิญครับ นะเดี๋ยวเราลองมาถ่ายกันนะครับ อ่านี่อารมณ์อะไรครับ หัวเราะดีใจนะถูกต้องแล้วนะครับเอาอย่างนี้
หัวเราะดีใจ ถูกต้อง เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้นะ
เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้เขาเขาไม่ได้ทำเป็นอารมณ์ได้อย่างเดียวเขา
ใช่สามารถ
ทำเป็นประโยคยาวๆได้เลย
สามารถสื่อสารกับท่านเป็นประโยคได้แต่ไม่ได้ด้วยเสียงนะไม่ได้ด้วยคำพูดแต่
เขาจะใช้
เป็น
ภาษากายนะครับเป็น
อวัจนภาษา
อวัจนภาษา
เป็นภาษาทางร่างกาย
เอาอย่างนี้พี่หนุมานอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้เกียรติพี่หนุมานทำท่าเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาไทย
ทำไมแกเลือกภาษาได้อะ
อ๋อ คนเลือกก่อนต้องมีสิทธิ์ก่อนครับ
ภาษาอะไร
ภาษาไทย
แล้วฉันภาษาอะไร
เรื่องของแกสินั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมนั่งนั่งกันสองคน
ได้อยู่แล้วสองปีเต็มอเมริกา
ทำอะไรครับ
ติดคุก Hello Where you come from? England. Oh I เคยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว accent มันได้มากเลยนะแหมไอเคยไป
เออ
ไอ้มั่ว
England เดี๋ยวแปลภาษาอังกฤษ
อ่ะ อ่ะพี่หนุมานทำท่าครับเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาไทยพี่แปลภาษาอังกฤษ
อ่า ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ยังไม่เคย
การ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
การการคมนาคมทางน้ำคับคับข้าง
ช่วงนี้ช่วงนี้ประตูน้ำเปิด
เขาเขาก็เปิดแทบทุกวันนะประตูน้ำแพลตินงแพลตินัมเขาก็เปิดแทบทุกวัน
ว่าแล้วว่าแล้วไอ้อ้วน
อ่ะเชิญครับพี่หนุมานทำท่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวผมแปล
โอ้โหตบตบตบมือด้วย
อ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่หนุมานด้วย
บ้ายอ
ท่าเยอะตลอด
ดูเขากำลังจะบอกว่า
เขาจะบอกว่า ตัวเขานะครับ
He
อันนี้รักนะครับ
love
รักใครอะครับ โอ้โหรักทุกคนเลย
โอ้ everybody
อ่าคนละมาเถิน เฮ้ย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 พอแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ้ไอ้ ไอ้ไม่เท่าไหร่ไอ้เนี่ยมายังไง วัดโท
เห็นเลย นี่มาด้วยมาด้วย
นี่นี่นี่ข้างนี้เลยข้างนี้เลยแม่จำทีมได้เลยเนี่ย
คนทำเช่นไรหุ่นทำเช่นนั้น คอนเซ็ปต์หุ่นละครเล็ก
อ่าอ่ะ เอางี้เดี๋ยวให้พี่หนุมานไปพักก่อนนะครับเอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะได้เล่าแมว
จู่โจมมองเขม็นเห็นยักษ์สี กริ้ว โกรธโดดตามข้ามอัคคีกุนกระบี่หอกลาย ไขว่คว้า
นะครับตอนนี้นะพี่อนุมานนะครับกับพี่เบญจกายนะครับ ก็ลงไปหาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพื่อที่อยากให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้สัมผัสจับหุ่นได้อย่างใกล้ชิดนะครับ ก็อยากจะถ่ายรูปนะครับ อยากจะจับมือหุ่นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับจับได้ตามสบายเลยนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการของเราอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้สัมผัสจับหุ่นได้อย่างใกล้ชิดนะครับผม แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับบ้านศิลปินของเรานะครับจะเปิดทุกวันนะครับ ส่วนการแสดงของเราจะมีทุกวันนะครับ รอบบ่ายสองโมงตรงนะครับ ยกเว้นวันพุธหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะกลับมาชมอีกขอสักนิดนึงนะครับ ขอแนะนำสักนิดนึงให้ติดนามบัตรบ้านไว้นะครับ ก่อนจะมานะครับ ก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับว่า ที่บ้านเรามีการแสดงหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีบางครั้งนะครับ ถ้าท่านจ้างเราออกไปข้างนอกนะครับ เราก็ถ้ามันตรงกับเวลาของบ้านนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องงดนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียน้ำใจในการมานะครับผม
ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับที่มอบให้กับ เรานะครับ สิ่งนี้แหละนะครับจะเป็นสิ่งที่นะครับนำไปพัฒนาสร้างหุ่นชุดใหม่สร้างการแสดงชุดใหม่ต่อไปนะครับ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
มีแบงค์ร้อยสักสองใบนะขอยืม ขอยืม ขอยืม ไม่ใครมีแบงค์ร้อยไหมขอยืมก่อนเดี๋ยวใจให้ ขอขอยืมสองใบ ถ้าเผื่อมาไม่มาก็แล้วแต่ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตรับนะคะ
อ่าแหม่มจ๋าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ อ่าอ่า
กล้องไหนเอ่ย
ทางนี้ค่ะทางนี้รอก่อน
เข้าไปดูหุ่นเลยนะคะ
มาทางนี้มาทางนี้มาถ่ายรูปหน่อย ขอขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เอาหอมสิ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะน้องเป็นไม่หอม ยิ้มหน่อยยิ้มเยอะ ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีตังค์ บอกให้ใส่อ๋อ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  บอกให้ดูว่าเขาใส่แล้ว
ย้อนแสง แสงแสงมันไม่ได้อะ แสงไม่ได้เลย สงสัยที่เราถ่ายตะกี้นี่เบลอหมดแสงไม่ได้ ลืมของอยู่ไม่ไม่ใช่ ถ่ายมุมเลยอ้วนเลย ขโมยของอ่ะ
นี่ชอบเที่ยวตามหาอยู่เลย
ต้องเอามือออกแล้วเขาจะได้โอบไหล่ นั่นแหละ
แต่ที่เที่ยวตามหาอยู่ไง
พิธีกรหาย
เจอแล้วเจอแล้ว
เงียบไว้
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่อนุมานแล้วก็พี่เบญจกายด้วยนะครับ